เฮ้ยมึงเก่งจังวะอ้าว แล้วเมื่อไหร่ลาวากูจะเต็มเนี่ย คลิปนี้ไม่แพนทั้งนั้นนะทุกคนแพนก็คือไม่มี นี่กูรู้สึกแปลกๆอะใส่ไอ้ texture pack เหี้ยเนี่ย ไอ้แค่ไหนสตัฟอะ แต่เจอกูถอดเขาให้หรอก โคตรแพงไงฮะ แม่งเป็น texture pack ที่แพงที่สุดในชีวิตอะ แต่ปกติโหลดฟรีเหี้ย มีฐานไม้โอ้ย ลงเลยงั้นนะโอ้ย รูเหี้ยนี่แม่ง เอามายืมดิ ยืมที่ว่าคือกูไม่คืนหรอกโอ้ยเหี้ยดินก็มีควาย ไปรอบนี้เราจะลง โอ้ย สัตว์กดเปิดทำเหี้ยกูนึกกูหลับแล้วเมื่อกี้ เตรียมวิ่งอะ แล้วไปแล้วกูไปทางไหนนะ ทางนี้อะ แล้วทำไมไม่มีมอนเลยวะกูเปิดโหมด peaceful อยู่ปะเนี่ย นี่อะไรอ่ะอ้าวกูนึกว่า emerald อุ้ยทัมเบลเลอร์อะ ว้ากลัวแล้วกลัวแล้วแต่กูเดินไปไหนอยู่ไหน เสียงมันราวเลยถ้ำน้ำปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวไหนก็ได้ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้กลัวแค่เนี้ย โหแล้วสองตัว พวกที่นี่ชอบ แบบวาร์ปแล้วแบบเอาหน้าผ่านไอ้นี่กูห้องตายว่าในเวลาสร้างฟาร์มตกปลาก็ แม่งโคตรมืดเลยฮะ เสียงตัวเหี้ยเลย เอออ๋อไอ้เหี้ยนึกว่าสี่ขา สี่ขาไอ้สัตว์สี่ขา โอ้ยเพชร แป๊บนึง ไม่ได้มอนเยอะขนาดนั้นนี่หว่า แต่ทำไมบางครั้งกูลงแบบมาหาพ่อมึงเยอะแยะ รอบที่แล้วอย่างเยอะเลย part ก่อนนะเนี่ย หน้าหีมีทำเหี้ยอะไรเยอะ ไหนพี่มา อ้าว ไม่สู้อะพี่เอ้ยเอ้ย ไม่เจอเลยอ่ะของดีอ่ะ หมาเห่าด้วย โอ้ พี่ใจเย็นนะพี่ผมขอก่อนท็อตเนี่ย เอา พี่ระเบิดอ่ะ เออ ไอ้พอเล่น survival แล้วกูกล้าจังเลย ที่ตอนกูเล่นใน hardcore เนี่ยโห เล่นอย่างกระตุ้ดเลยฮะ อุ้ยอุ้ยนี่ไง แม่ง jump scare กู ไม่เจออะไรหน่อยพี่ ของดีอ่ะ มีไหม เอ้ย ของดี เฮียเอาไหมผมอันเนี้ย อันนี้ spawn ไหม เฮ้ย spawn ไม่มีอะไรข้างในวะ อู้ พี่เอาไหมล่ะ Efficiency 1 เจอท็อตเพิ่มครับ ต่อชีวิตอยู่ในถ้ำได้อีกนิดนึง ทิ้งมึงไปก่อนแล้วกัน ใจเย็นนะพี่ สมัย ได้ฐานเพิ่ม อ้าว กลับมาทางกลับบ้านแล้วเนี่ย ที่จะเจอทางกลับบ้านง่ายสัส ตอนกูจะกลับละมึง แม่ง อยู่ทางกลับบ้านกูหาย เออ เออ อุ้ยเหี้ย แม่เย็ด เอาไหมล่ะ เหี้ยแม่ง น่าเกลียดน่ากลัว ใส่ texture pack เหี้ยนี่แล้วน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆ ลวงมาเนี่ย กูได้ยินเสียงนะ อ้าว ได้ยินเสียง แม่งมาแต่เสียง อุ้ยอุ้ย โอ้โห enchant ด้วยพี่ อ่ะ พี่ยิงมา เออ ไหนพี่เข้ามา เฮ้ย มึง โอ้โห พีคนัดแรกใส่กูเลยหรือไง เหี้ยนี่แม่งโปร แม่งโผล่หน้ามาแค่ 0.1 วิมันสามารถยิงกูได้เลย แม่งโคตรโหด เออ ใครก็ได้ไม่ใช่มึงอ่ะ อยู่ในนี้ไปแล้วกันนะ เนี่ยดูนะ ทีนี้ทางกลับบ้านกูมันจะหายเว้ย หายตัวเลย หายตัวเพราะกูไม่จำทางหรือเปล่าไอ้สัส เอ้ยนี่ไง โอ้โห texture pack แม่ง เล่นกูสมองแทบไม่เห็น อ่ะ พี่ระเบิด เอาชิบหายแล้วกูว่ากูมาแล้วล่ะ เจ้าแห่งการหลงทาง ทางนี้ไหม โอ้ยเพชรอีกแล้ว ชิบหายแล้วทางไหนเนี่ย เฮ้ยทางนี้แหละ อ้าวถูกแล้ว กูมันโคตรเก่งอะ ในสุดโลกภายนอก กูไปตั้งนานมึงยังไม่เต็มเหมือนกันเลย มีเหี้ยน่าอวดเลยสัส เมื่อไหร่กูจะได้เนี่ย ทำไมกูไม่ตักไอ้ข้างล่างมาด้วยเมื่อกี้ สร้างรอก็ได้แม่ง เฮ้ยแม่งอ้าด้วยเมื่อกี้ แม่งอ้าปากอะ ต้องลงมาได้เฮีย โอเค แล้วเราก็สร้างที่คุมสักหน่อย แล้วไง เฮ้ยไม่มีหรอก ไม่ใช้ไม้เอาโล่เลยว่ะ แล้วก็ตก แค่นี้อ่ะ นี่อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเพื่อแค่นี้แหละ เออ ได้แล้วทุกคน เป็ดใหม่ เอาเฮ้ย
รอมึงนานแล้วเกิด โอ้ย